What's Next by SCB TechX Podcast.
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วกับหมวยชนทิชากุณิลกในรายการ What's Next by SCB TechX Podcast นะคะ ค่ะ วันนี้ก็เราก็ยังคงอยู่ในเรื่องของ Web ไฟว์ เนาะ ซึ่งก็ให้พี่โน้ตไปพักเสียงมาแล้ว ยังไงวันนี้มาต่อกันเลยค่ะ เชิญค่ะ
นะครับงั้นไปต่อโอเค ทีนี้มาเข้าเรื่องนะครับเรื่องเกี่ยวกับเว็บไฟว์เนาะ ก่อนที่จะไปถึงเว็บไฟว์เนี่ยผมจะพูดถึงเว็บ หนึ่งจุดศูนย์ ก่อนนะครับ คือ เว็บ หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ยถ้าดูจากประวัติของมันนะใครไปอ่านในหนังสือว่าแบบไอ้ หนึ่งจุดศูนย์ คืออะไรเขาบอกว่า หนึ่งจุดศูนย์ คือ static content คือ read only คือสมัยก่อนตอนที่อเมริกานะครับไอองค์กรชื่ออะไรนะ อาร์พา ของอเมริกาเนี่ยเขาเขาสร้างอินเทอร์เน็ตขึ้นมา ตอนนั้นสมัยนั้นเนี่ยเขาแค่ต้องการที่ที่จะ publish เอกสาร ให้ทุกคนเห็นพร้อมๆกันอะไรเงี้ยครับซึ่งเอกสารตรงนั้นเนี่ยก็มีลักษณะเป็นเป็นเอกสารที่เป็น static content นะครับเป็น read only คืออ่านอย่างเดียวคือผมแค่เข้าไปอ่านแล้วก็จบนะครับ ต่อมาพออินเทอร์เน็ตมันเริ่ม เป็นที่นิยมใช่ไหม มันก็มีการพัฒนาเว็บ generation ถัดไปขึ้นมาข้อมูล มันถูก ทำให้มีความ dynamic มากขึ้นนะครับอย่างเช่นนึกภาพ เว็บไซต์ที่มี interactive ผมสามารถกรอกฟอร์มได้สามารถ search ข้อมูลได้อะไรเงี้ยครับ เราจะนึกถึง user generated content หรือว่า social media นะครับในเว็บ สองจุดศูนย์ เช่น Facebook TikTok หรือ Instagram อะไรก็ตามซึ่ง ทั้งหมดเหล่านี้ก็คือเป็นหนึ่งคือเป็น dynamic web เนาะมีการเอา scripting language มาใช้ทำให้เว็บมัน dynamic มากขึ้นแล้วก็ผู้ใช้งานก็สามารถ generate content ใส่เข้าไปได้ด้วยนะครับแล้วก็ แล้วก็ตัวที่นิยมมากที่สุดที่ อยู่ในยุคของ สองจุดศูนย์ คือ social media ต่างๆนะครับ ทีนี้ เว็บ สามจุดศูนย์ เนี่ยถ้าถ้าใครตามเทคโนโลยีเนี่ยก็จะรู้ว่าตอนนี้เทรนด์ของเว็บ สามจุดศูนย์ เนี่ยมัน มันเข้ามานะครับ ทีนี้ครับเวลาเราพูดถึงเว็บ สามจุดศูนย์ เราพูดถึงเรานึกถึงอะไรเราก็ต้องบอกว่าเรานึกถึง decentralized นะครับพูดถึง user data privacy นึกถึง trustless permissionless ต่างๆนะครับ ซึ่ง มันมันเป็น keyword ที่ ทุกคนอาจจะเคยได้ยินแต่บางทีก็อาจจะไม่ค่อยเข้าใจว่ามันคืออะไรกันแน่นะครับแต่ว่า มันก็จะมี keyword อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจที่ทุกคน นึกถึงเวลาพูดถึงเว็บ สามจุดศูนย์ เราต้องนึกถึงอันนี้แน่นอนก็คือ blockchain นะครับ blockchain คืออะไร คือบล็อกเชนก็คือการ มีระบบระบบหนึ่งขึ้นมาเป็นศูนย์กลางที่ใช้ในการเก็บข้อมูลนะครับใครๆก็เขียนข้อมูลลงบนบล็อกเชนได้ แต่เขียนแล้วเขียนเลยอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นคุณสมบัติของบล็อกเชนก็คือหนึ่ง immutable คือเขียนข้อมูลลงไปมันมันคือ database นั่นแหละง่ายๆเขียนเข้าแต่ว่าเป็น database ที่รันโดยอาจจะแบบ เป็น distribute คือหลายมีหลายคนมาช่วยกันรัน database นี้นะครับข้อมูลที่เขียนลง database นี้คือเขียนแล้วเขียนเลย อาจจะมีการบันทึก on top ได้แต่แก้ไขกลับไปแก้ไขข้อมูลเก่าไม่ได้ครับมีความ distributed คือ คนที่ run blockchain node ก็คือจะมีอาจจะเป็นแบบใครก็ไม่รู้ที่อยู่ทั่วโลกอะไรเงี้ยนะครับ decentralized ก็คือไม่มีการควบคุมหมายถึงว่า ระบบบล็อกเชนนั้นไม่สามารถถูกควบคุมได้โดยคนใดคนหนึ่งเนี่ยครับ programmable ก็คือ blockchain ทุกวันนี้มันก็จะมี blockchain อย่าง Ethereum ที่เราสามารถพัฒนา smart contract ได้ครับมีความปลอดภัยเนาะมีการควบคุมว่าการเขียนอ่านข้อมูลหรือการยืนยันตัวตนว่าผมเป็นเจ้าของบัญชีเนี่ยมีการใช้คอนเซ็ปต์ของ public key และ private key เข้ามาในการยืนยันตัวตนมีมีการทำ consensus algorithm คือ การ confirm ว่า transaction ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันถูกต้องจาก node หลายๆ node รวมๆกันครับ จริงๆ session นี้เราไม่ได้ไม่ได้เน้นเรื่องบล็อกเชนเท่าไหร่เนาะผมก็เลยอาจจะไม่ได้ไม่ได้เจาะลึกมากเรื่องบล็อกเชนแต่แค่ก็จะบอกว่า พอเราพูดถึงเว็บ สามจุดศูนย์ เนี่ยเราก็จะนึกถึงบล็อกเชนเนาะซึ่งบางคนบางคนคิดว่ามันเรื่องเดียวกันด้วยซ้ำอะไรเงี้ยครับแต่ผมก็เลยบอกว่าแล้วบล็อกเชนอย่างเดียวเนี่ย มันเท่ากับเว็บ สามจุดศูนย์ หรือเปล่า นะครับ ก็ก็อาจจะบอกว่าไม่นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย การที่มีบล็อกเชนเนี่ย ถ้าเราย้อนกลับไปเรื่องเว็บ สามจุดศูนย์ เรากำลังพูดถึง decentralization ซึ่งโอเคบล็อกเชนตอบโจทย์แต่ถ้าเราไปพูดถึง ข้อมูลแบบเกี่ยวกับเรื่อง user data privacy อะไรอย่างเงี้ยใครใครฟังเรื่องเว็บ สามจุดศูนย์ บ่อยๆจะได้ยินคำว่า ผมเป็นเจ้าของข้อมูลอะไรเงี้ยแทนที่จะเป็นเว็บ สองจุดศูนย์ ที่ Facebook เป็นเจ้าของข้อมูลเว็บ สามจุดศูนย์ เราจะดึงข้อมูลกลับมาดูแลเอง Facebook จะไม่ได้ไม่ได้กินข้อมูลฉันหรอกไม่สามารถเอาข้อมูลฉันไปขายได้ในเว็บ สามจุดศูนย์ อะไรเงี้ยถามว่าแบบแค่บล็อกเชนอย่างเดียวอ่ะมันมันทำให้เกิดเรื่องนั้นได้จริงๆหรือเปล่า อันนี้ผมลองเล่าเล่า use case ว่ายกตัวอย่างเช่น เอ่อ เวลาที่ผมถามเรื่องบล็อกเชนว่าเอ้ยลองใครลองเวลาที่มีน้องมาสัมภาษณ์ทีม TokenX เนี่ยเราถามว่าเอ้ยลองยกตัวอย่าง use case blockchain ที่คุณคิดว่ามีประโยชน์ซีอะไรเงี้ย top hit อันนึงเลยที่คนมักจะพูดถึงก็คือเรื่องเอ่อ healthcare ใช่ไหม healthcare คือการที่ มีคนบอกว่าเอ้ยสมมุติว่าผมอ่ะ มีประวัติการรักษาเก็บอยู่บนบล็อกเชนใช่ไหมแล้วผมเดินไปที่โรงพยาบาล อีกแห่งหนึ่งที่ผมไม่เคยไปอะไรเงี้ยบอกว่าเฮ้ยคุณหมอสามารถหยิบข้อมูลของผมไปได้เลยจากบล็อกเชนอะไรเงี้ยไม่จำเป็นต้องแบบมานั่งขออนุญาตเอ่อธนาไอ โรงพยาบาลแรกที่ผมเคยไปหาอะไรอย่างเงี้ยครับ คือ ถามว่า มันดีจริงๆเหรอการเอาบล็อกเชนมาทำอย่างนั้น เพราะว่าลองนึกภาพว่าแบบถ้ามีใครก็ไม่รู้สมมติผมผมเอาประวัติการรักษาของผมเนี่ยเขียนลงบนบล็อกเชนแล้วผมเกิดเป็นโรคร้ายแรงอันหนึ่งที่ไม่อยากให้ใครรู้ แล้วเกิดมีใครสักคนมาแอบดูว่าเฮ้ยประวัติการรักษาผมไอ้คนนี้แม่งเป็นโรคนี้นี่หว่าอะไรเงี้ย แบนมันเถอะอะไรอย่างเงี้ยครับคือ มันดีจริงๆหรือเปล่าที่เราจะบอกว่าเอาบล็อกเชนมาตอบโจทย์เรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ คือ ต้องบอกว่าบล็อกเชนเองเนี่ยมันมันช่วยในช่วยในบางเรื่องนะครับแต่ก็แค่บางเรื่องเท่านั้นไม่ได้ตอบโจทย์ของเว็บ สามจุดศูนย์ ทั้งหมดนะครับ ทุกวันนี้เนี่ยเวลาที่เรา ต้องการจะสร้างเว็บ สามจุดศูนย์ แบบเอ่อแบบในโลกอุดมคตินะครับ มันก็จะมีอีกคอนเซปต์หนึ่งที่เรียกว่าแบบการการเป็น anonymous ถูกไหมคนที่เล่นเอ่อ DeFi เล่นเอ่อเกี่ยวกับพวก cryptocurrency อะไรเงี้ยอันอีก point อีก point หนึ่งที่ทุกคนก็จะ มักจะ มักจะพูดถึงก็คือความเป็น anonymous คือผมสามารถเป็นใครก็ได้ เอ่อลงไป ลงทุนใน DeFi อะไรเงี้ยหรือใครก็ไม่รู้แบบทำ DeFi protocol มาแล้วก็ทำรายได้มหาศาลแล้วก็โกยเงินไปแล้วสุดท้ายก็อาจจะมี rug pull ขโมยเงินนักลงทุนไปอะไรเงี้ยครับ คือคือจริงๆแล้ว blockchain เองเนี่ย กับคอนเซ็ปต์ของเว็บ สามจุดศูนย์ เนี่ยมันยังไปด้วยกันไม่ได้ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วรวมถึงเรื่องความเป็น anonymous ของ blockchain เนี่ยก็ก็มีความท้าทายนะครับ ทั้งทั้งเรื่องเกี่ยวกับ การฟอกเงินเรื่องค้ายาเสพติดหรือว่าการที่แบบผมเครื่องผมโดน ransomware แล้วแบบเนี่ยไอ้แฮกเกอร์บอกว่าเอ้ยจ่ายตังค์ด้วย Bitcoin นะอะไรเงี้ยคือแฮกเกอร์เขาก็รู้ว่าแบบถ้าถ้าผมจ่ายตังค์ผมจ่ายเงินให้แฮกเกอร์ด้วย Bitcoin มันจะไม่มีใครตามจับได้เพราะว่า Bitcoin มัน fully anonymous ครับ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว จุดที่ blockchain มันขาดอยู่เนี่ย แล้วมันสามารถที่จะทำให้เราสามารถที่จะ ใช้งาน เว็บ สามจุดศูนย์ ได้อย่างที่จะเป็น จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นหัวข้อที่เกี่ยวกับว่าการยืนยันตัวตนก็ได้ คือบล็อกเชนมันไม่มีเรื่องนี้ถูกไหมการยืนยันตัวตนแต่เราเราก็เลยบอกว่าใน real world อ่ะ คือการที่เราจะทำ financial transaction น่ะ มันต้องมีสิว่าแบบเงินที่เราจ่ายไปเนี่ยมันไปถึงเอ่อ แฮกเกอร์หรือเปล่าหรือว่าไปถึงผู้ก่อการร้ายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับคือผมเชื่อว่ามัน คนคนที่ sensible อ่ะมันก็จะต้องคิดเรื่องนี้แหละว่าแบบเออมันมันมีทั้งมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียแต่ถ้าเราบอกว่าเราอยากจะอยู่ในโลกที่มันแบบเอ่อไม่ไม่ contribute เงินให้กับองค์กรก่อการร้ายอะไรเงี้ยครับกระบวนการเอา การทำ เค วาย ซี หรือว่าการ verify ตัวตนบางอย่างเข้ามาอยู่บน blockchain เนี่ย ก็อาจจะเป็นไปได้ครับ แล้วมันก็อาจจะช่วยให้เรา complete ภาพของเว็บ สามจุดศูนย์ ได้ดีขึ้นนะครับ
ค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณพี่โน้ตมากๆนะคะสำหรับเนื้อหาแน่นๆของ Web ไฟว์ ซึ่งเรายังคงมีต่ออีกหนึ่ง อี พี นะคะ เกี่ยวกับ Web ไฟว์ ถ้าใครสนใจอย่าลืมกด subscribe กดติดตาม แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ